สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำน้ำยาขนมจีนแบบน้ำยาป่า และเป็นน้ำยาขนมจีนสไตล์อีสานนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญในการทำน้ำยาขนมจีนวันนี้ประกอบไปด้วย ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียมจีน หอมแดง พริกแห้ง วันนี้ใช้เป็นพริกจินดาแดงค่ะ และในส่วนของปลาที่จะนำมาทำน้ำยาขนมจีนวันนี้จะใช้เป็นปลาทูค่ะ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่มีปลาทูจะใช้เป็นปลาชนิดอื่นก็ได้ตามชอบเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำนะคะ พอน้ำเดือดให้ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยปลาร้าค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ สังเกตพอน้ำเดือดรอบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ปิดหม้อและต้มทุกอย่างไว้สัก 5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คดูอีกรอบนึงค่ะ เมื่อต้มไปสักพักนะคะ ให้ทุกคนลองเช็คดูนะคะว่าส่วนผสมสุกดีแล้วหรือยังค่ะ ถ้าทุกอย่างสุกดีแล้วให้ยกไปกรอง แยกเอาน้ำและส่วนผสมอื่นๆออกจากกันค่ะ ในส่วนของปลานำไปแกะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ เพื่อนำมาโขลกรวมกันกับเครื่องแกงชนิดอื่นค่ะ โขลกไปเรื่อยๆค่ะ จะละเอียดหรือหยาบก็ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปผสมกับน้ำซุปที่แยกไว้นะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ตามด้วยผักชีลาวค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสด้วยผงนัว รสดี ลองชิมดูค่ะว่าพอใจหรือยังค่ะ ถ้ายังนัวไม่พอนะคะ ใส่ น้ำปลาลงไปจ้ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนึง ตั้งไฟให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับการทำน้ำยาขนมจีน น้ำยาป่า ง่ายๆสไตล์อีสานค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ